สวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับผม
โอนโอนให้เพิ่นได้สองพัน ป้าป้าน่ารักจังเลย
เอาพระไอายไปเซ่นี่
มันเป็นแผนไง ไปบ้าน
ไปนอนบ้านดอก บ้านห่างจากนี่จากโลนี่ เสียเมื่อวานตินะ เอาไปซักเลย
โบเมนของ ของเขา
มันก็จะ
ปล่อยผลอดออกก่อน
ปล่อยพลอดออก
เนี่ย
วัดโถโอ้ยเอาแก้กูหมด
อุ้ยแรงมาก
โอ้ย
อยากบอก
เอาคนละวะ
วันนี้เราจะไปบ้านน้องปลายกันครับพี่น้องครับ บรรยากาศ ครึมๆครับมา
เดือนเดือนไหนก่อนนะไปบ้านน้องแต้ม
บ่รู้อ่ะอยู่ด้านหน้าบอก
ถ้าบ้าน ไปบ้านนี้แต้มก็ดีอย่างหนึ่งได้ให้แม่แต้มให้เขาเขาสู้กินแม่แต้มให้เขาเขาแซ่บ
เต็มอยู่บ้านไหน
ไก่ตลาดพร้อม
เต็มอยู่จังหวัดไหน
สกลนคร
ตะโกน
บ่ได้ไปเที่ยวหรอกบ่เอิ้นจักเที่ย
ไก่ไก่ห่างพร้อม
แม่แต้มให้เขาเขาแซ่บแซ่บเลย
ฮะ ไปไปกินมาบ่
อุ้ยแรงมาก
ใช่ก่อน
บ่กินหมาค่ะ
บ่ แล้วคนแล้วคนอาจสิว่าคนสกลนี่กินหมาบ่ก็อยากรู้กันคนดูดรถคนเข็ดรถดูดซ่วมเขาก็บ่กินขี้วะ
เด้
อันนี้สงสัย
ฮะ อันนี้ก็
แล้วคนเอาคนที่สงสัยว่าเป็นหยังคนสกลคือต้องกินหมาแต่ก็สงสัยกันเป็นหยังคนเฮ็ดงานรถดูดซ่วมเขาคือบ่กินขี้วะ
อ๋อเว้าไปทั่วให้พ่อนี่ จานดนตรีแม่คือเว้าไปทั่วแท้ มันก็บ่กินตัวเนาะแต่โตยังบ่กิน โตกินให้เพิ่นเบิ่งดิล่ะ ฮะฟาด
กินอยู่ ขี้เหล็ก
ไปครับพี่น้องครับ โอ้เงาะอ่ะ
ใส่ละ งอ
ขี่รถปั่นไฟอ่ะ
ใส่ละไอ้งอ
บรรยากาศ
ปั่นไฟ
ตอนบ่ายๆครับพี่น้องครับ
ไปกับไปพุ่นไปเมื่อกี้นี่
ต้องเอาอัน
เอายังพันลงไปหน้ามาละเอา
โว้โว้โว้
เอาแน่นอนไปนำบ่เนี่ย
ของลงมานะ
กินว่าแต้มว่าบัวเนาะว่าคนสกลกินหมาเนาะบ่ทุกคนดอกยกเว้นบ้านที่แต้ม
อันอยู่บ้านอันบ้านแถวบ้านน้องมีหม่องซื้ออัน แนวใส่อันอาบน้ำบ่อ้ายแวะนั่นเด้อ
ตะกะ
มีบ่
กราบน้ำ
คันไหนคันนี้บ่
ฮัลโหล โอ้ ลูกกำลังไปค่ะ จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับบ่
เจ้าจอรู้ไหมใส่ล่ะ เจ้าจอรู้ไหมใส่ พูดตายดิ
ไปครับพี่น้อง ไปแล้วเตี่ยไปแล้วเตี่ย ไปแล้วบ่ บ่
เอา
ลุงเดียวไปชุ่ม
พอละ
เอาอันนี้แก๊บบ่นี่
มวยแก้ว นี่
ยี่พ่อบ่ป้าพอเหรอพอเหรอพอป้าพอ
ตะโกนเอิญเลย ตะโกนเอิญ
ไปครับพี่น้อง ไปเบิดปะล่ะ
รถเอาอย่าง
สวัสดีครับบรรยากาศ เราจะไปบ้านน้องปลายกันครับพี่น้องครับไปนอนพักผ่อนอยู่พุ่น
แค่นี้แหละมั้งพอหลอดเด็กอะทบเจ็ดคนพอดีเลย
หลอดไปแล้ว พอรอพอรอไปไปอ๋องเจ้า
พอตื่นแล้วตี
โอ้ยเห็นมา ตีบุกแรงตัว
แยลูกไหล ลูกแยงขึ้นคุณเลย ตะโกนเอิญเลยนะ
มันทันมีบ่ล่ะ
เดี๋ยว มันขนีบแล้วจะขึ้นไปแล้ว
มีคนซื้ออยู่บ่ เอาไปขายนี่แหละคนเงินมาปั่น
เราไปบ้านน้องปลายกันครับให้น้องครับแม่หูปะนี่ ไปไปบ้าน ไปอีกวะเอกไอเอกใช่ปะ
เออ
เอกหอดไป เดี๋ยวโทรบอกเราก็ได้เอกอะ
เดี๋ยวเปิดให้
นี่ล่ะ
ทำลงบัญชีก่อน
เดี๋ยวขึ้นขึ้นทางไหนได้คนเอง
ไปครับ อ๋อไป น้องฟกขึ้นไป
พบกันเลยพบกันเลย
เบิดปะล่ะบอกขึ้นเลย
เดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยวจะเฝ้า
เดี๋ยวคันนี้ออกไปก่อนเดี๋ยวคันนี้ออกไป
พ่อช่วงนี้ช่วงหารายได้
ไป
เอาลงเซม
เอาเอาลงให้หน่อย
รถแล้วโค้งมาคันนี้ไป
โอ้ยเอาไปน้ำทองโอ้ย
ไปเดี๋ยวโทรศัพท์กูไปเจอว่า
เอาดึงไงเนี่ยดึง
โอ้งำเข้ามานิดนึง
ดึง ดึงเออ
โทรศัพท์โทรศัพท์
นั่งได้ไหมผมนั่งด้วยได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
เอาจริงมีสองอย่าง
เอ๋จังหัวด้วยเอ๋จังหัว
ไปนั่งน่ะ
มี ก็เป็นสองรอ
เคยบนนึกออกตอนหอด
เอาจริงนะ
ครับ
น่าจะลืมจริง อยู่ทั้งรถ
ดูรถหลังๆนะเจ้า
ไม่ค่อยจับโทรศัพท์
เอามัน ขึ้นประตูใครล่ะอี เอ๋เลี้ยไว้เลยนี่ไหม
มันคือไปเอาเลยด้วยเดี๋ยวไง
ไปครับพี่น้องครับวันนี้เราไปที่ เที่ยวบ้านน้องปลายครับพี่น้อง
เดี๋ยวมาเด้อเดี๋ยวมา
บ่เห็น เอา
กูเอาละ
หัวไว้ใส่
โทรศัพท์ติ
โทรเข้าไป
เอาก็เอาทั้งรถตัวสิไปเห็นเองดิ
โทรหาดูโทรหาดู
โทรศัพท์
กูบอกมันเปิด
ไปตรงไหนนี่ดูดีๆดูดีๆด้วยล่ะ
เอา ลงกันเบิดไม่อีกรอบนึง ไปหาโทรศัพท์ก่อน ไปไอ้สิขึ้นไปก่อนบัดนี้
เอาในรถไปนั่ง
เออมุโตนั่งข้างนอก
โทรศัพท์ไปใส่วะ
โอ้ยเด็กเหนื่อยเด็กน้อย
โอ้ยนี่ไม่ได้รอดเลยแต่เมื่อวานนี่
งานอยู่ไหน
นี่นี่แล้ว ว่าที่ทุ่มว่าที่เฮ็ดอันนั้นนี่แล้ว
อ๋ออยู่ในที่เด็ด
บรรยากาศบายบายครับพี่น้องครับเฮาสิไปนอนบ้านน้องไป
งานจากมือครับ
มื้อเดียว
ตัดน้ำกิน
อ๋อกินตัว ก็บ่ไปกินแล้วน้ำน่ะ
โอ้ฟอร์จูเนอร์ไหมอยากได้จะขั้นดิ
เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีผู้ชายตัดแต่ไม่ใช่ร้านตัดผม
ใคร
ร้านแต่กลางบ้านผู้ชายไม่ใช่ตัด
ผู้ชายก็มี
มันมีผู้ชาย
อยู่ข้างวัดนี่ก็มี
มันมีหลายร้านอยู่ครับ
เนี่ยอยู่ข้างวัดเนี่ย อยู่ข้างวัดเนี่ยร้านเดลิทบาร์เบอร์เนี่ย
เล็กหน่อยป้ากันเจ้า
กลางวัดเนี่ยอยู่ด้านนี้ด้านนี้
ย่างลงไปทั้งหน้านั่นน่ะ
เอาเอาเอาประตูนี่ไปกันเจอนะครับหาบ้านผู้ใหญ่บ้าน
โทรศัพท์อยู่ครับน้องปลายอยู่คุณ
เลื้อยไปอยู่
โอ้ยกี่กับหนีมือ
จึ๊กจึ๊กจะจะ
พอแปดนาทีไปดิ
ยังเลยพอดี
ไปครับ
น้ำ
พี่น้อง
หายมิ้นรอบวัดว่า
วันนี้จะไปบ้านน้องปลายกันครับพี่น้องครับ
อ๋อเพิ่นมาถ่ายรูปลงให้เบิ่งอยู่สถานที่ เป็นงานหยังครับนี่
อันประจำปี
โอ้
ประจำปีปกติเพิ่นมี
เดี๋ยวไปฮอดบ้าน
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดก่อนเพิ่นเฮ็ดมือสงกรานต์แล้ว
อ๋อเพิ่นส่งกับพิธีแล้ว
ครับ เดี๋ยววันที่สิบสามครับ
ไปมึงจื้อทั้งบ้านได้อยู่บ่ไป
โอ้ยบ้านนี้ไปรับตาเป็นก็ถึงแล้ว
ตัวบ่อยแล้ว ไปช่วงมาทางมันก็คือเก่าแล้ว
ไอ้ผู้จากครูอะนะ ครูหลอด นามสกุลเท่าสิงห์ลูกศิษย์ จำลูกศิษย์เออคุณนี่ต้องไปหาลูกศิษย์ ปณิตาเท่าสิงห์
พี่น้องครับเอาเดินทางกันก่อนครับเด้อ
ข้างวัด
นะครับเดี๋ยวไปถึงบ้านเราถ่ายคลิปกันไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ